เย้ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ในที่สุดก็ได้รับการอนุญาตให้พูดถึงเส้นคู่ครอง <laughs> คือพี่พัชนีนี่ไม่ค่อยจะ ช <laughs> อบพูดเรื่องเส้นคู่ครองนะครับ
คือที่ไม่อยากพูดเพราะอะไร
เพราะว่ากลัวคนมาดูเรื่องเกี่ยว
เพื่อ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพราะว่า
เออ
บางทีเนี่ยนะคะ
ครับ
เรื่องคู่ครองเขาดูตรงนี้มันเป็นสะเทือนอีกบุคคลหนึ่งพี่ไม่อยากจะไปตรงนั้น
อ๋อตอนตอนที่คนที่มาดูด้วยใช่ไหม
มาดูค่ะบางทีพี่ก็จะพูดสั้นๆนะว่าเออตอนนี้ถ้ามีปัญหาก็ต้องอดทนหน่อยนะ
อืม อ่า
ถ้าเป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วถ้าเขาบอกจะเลิกไหมพี่ก็บอกว่าบางคนเขาก็ถามว่าอ่ะแล้วปัญหาที่เกิดเนี่ยมันจะหายไปไหมพี่ก็บอกเขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นนะคุณก็คิดของคุณตัวเองแล้วกัน
เออ เออ ครับ อืม
นะคือคือเราจะไปพูดตรงถึงบุคคลที่สามมากไม่ได้
อ่า
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปิดเทป
เพราะฉะนั้น หรือตอนที่มาดูก็พยายามแบบก็มีมีอย่าให้มันดูใกล้ๆกันแล้วกันเดี๋ยวจะบานแตกร้าวเอา
ถ้าเผื่อมาดูได้แต่ไม่ต้องเปิดเทป
เออเออ
นะคะอย่างเงี้ยไม่ต้องเปิดเทปเราคุยได้
เออ นะครับอืมอืม
นะแต่พี่ก็จะไม่ยุสามีภรรยาถ้ามีลูกมีเต้าก็ต้องอดทน
อืม ครับครับ
นะคะเอ่อเท่านั้นเอง
อ่ะแต่ตอนนี้ก็จะนำเสนอวิธีการดูนะฮะ
อ่ะ ค่ะ
ให้แบบว่าเอ่อเปรียบเทียบกันเลยให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะว่า
อืม อืม
แบบหนึ่งนะฮะคือเส้นที่คู่ครองที่ดีเป็นแบบไหน
อืม อืม
กับเส้นคู่ครองที่ไม่ดี
อืม
มันจะมีลักษณะเส้นเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเราก็คงทราบกันอยู่แล้วครับว่าเส้นคู่ครองนั้นก็คือดูที่เนินอังคารต่ำ
ต่ำ
นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะก็ค่อยๆเจาะเลยนะฮะพี่พัชนีจะ
ใช่เพราะเนินแต่ละเนินเขาจะทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะคะอ่ะตอนนี้ไปดูนะคะ
ครับ
ได้แฟนดีนะคะให้เงินให้ทองตลอดนะคะ
ครับ อันนี้แบบเปรียบเทียบเลยนะฮะอันนี้พี่พัชนีจะชี้ให้เห็นถึงคู่ครองดีก่อนนะครับ
นะคะ
นี่คู่ครองดีเป็นยังไงเส้นยังไงเส้นเลขหนึ่งนี่ใช่ไหม
เห็นไหมคะคู่ครองนะคะหมายเลขหนึ่งเห็นไหมคะ
อ่า
เอ่อเป็นเส้นคู่ครองและเกิด victory ที่ตรงนี้ นะหนึ่ง เส้นไม่ขาดตอนเส้นคู่ครอง
อืม ต้องไม่ครับไม่ควรขาดตอน
และไม่เกิดอ่าอ่าไม่เกิดเส้นประเส้นอะไรและตรงหัวตรงนี้มี victory
ครับ อ๋อต่อตรงหัวตรงนี่ถือว่าหัว
อ่าเป็น victory ค่ะเป็น V แล้วก็ เส้นคู่ครองจะไม่ไปติดอยู่กับเส้นชีวิต
ไม่ติดถ้าติดนี่เป็นไรฮะเกิดอะไรเกิดขึ้น
ติดเจ้าของฝ่ามือ ต้องเป็นคนผู้นำหรือเป็นผู้ดูการใช้จ่ายในบ้าน
อ๋อถ้าไม่ติดนี่เราเราให้คู่ครองทำ
อ่าอ่าอ่าคู่ครองทำนะคะเขาไม่ว่าถ้าทำมาหากินด้วยกันเขาก็มามาเกาะเรากิน
<laughs> เรา
นะคะ
อ๋อถ้าถ้าไปติดใช่ไหมฮะแต่ถ้าแต่ถ้า
ค่ะถ้าไปถ้าไปติดเนี่ยเจ้าของฝ่ามือต้องเป็นผู้บริหารเรื่องการเงิน
เออแต่นี่เราคือเราไปเกาะเขา
อ่านั่นแหละก็เอาว่าเขาได้แฟนดี
<laughs> ก็เรียกว่าได้แฟนดีอ่ะเออเออเออ
อ่านะคะ แล้วเรามาดูเห็นไหมหนังสือ
เออ เออ
ได้แฟนดีให้เงินให้ทองตลอดรูปหล่อด้วย
อ่า เออ อันแน่อันนี้
เส้นคู่ครองด้านบนเป็นรูป victory
อันนี้ก็คือลายมือท่านผู้หญิงแน่นอน
อ่ะอย่างนี้ก็หล่อนะอย่างนี้ถือว่าหล่อแล้ว
นะ คืออันนี้จะปรากฏในลายมือผู้หญิงใช่ไหมฮะ
อ่าผู้หญิงถ้าผู้ชายก็ถือว่าได้แฟนสวย
ซึ่งจะบอกว่า อ๋อก็จะเปลี่ยนกันว่าแฟนสวย
ค่ะแต่ถ้าเผื่อยิ่งยาวมากเลย
ครับ อ๋อจะยิ่งยาว
ก็หล่อลากดินเลย
อ๋อยิ่งยาวมากก็ยิ่งล่าง
หล่อมาก
หล่อมาก
อันนี้ก็ถือว่าหล่อแล้วนะคะ
อ๋อนี่ก็หล่อแล้ว
แล้วให้เงินให้ทองตลอดเพราะอะไรเครื่องหมาย victory เกิดขึ้นตลอดมีเงินใช้ตลอดเห็นไหมคะอ่าเนี่ยนะคะไม่มีเส้นจากอังคารต่ำวิ่งชนแล้วหยุดเลย
อ๋อ อ๋อ
มีแต่พอชนพอนั่นมาปุ๊บวิ่งผ่านกลับเป็นตัววีม้วนกลับหมด
ชนชิงเฉียงออกเป็นตัววี
เฉียงเลยค่ะนะคะเห็นไหมนี่คือคู่ครองให้เงินให้ทองตลอด
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมคะ อ่าเนี่ยคือมือที่สวยฉะนั้นเรื่องคู่ครองดูมือซ้าย
คู่ครองดี ต้องดูมือซ้ายด้วยนะครับอย่าไปดูมือขวานะ
ค่ะมือขวาไม่เกี่ยวนะคะมือขวาไม่เกี่ยว
ต้องดูมือซ้ายนะครับ
นะคะตอนนี้มาดูตรงนี้
เอาละอันนี้คือเราให้เปรียบเทียบนะฮะเดี๋ยวท่านจะได้พบกับมือที่บอกว่าคู่ครองไม่ดีนะฮะ
ค่ะ เลือกนักมักได้แล
อืม
เลือกอย่างไรก็ได้คนเจ้าชู้มีปัญหาเรื่องคู่ตลอด
อ๋อ
จุดอกหักเส้นจากอังคารต่ำวิ่งมาตัดขวางมาตัดขวางเส้นเสาค่ะ
เออ นี่ฮะ อืม ไหนฮะ ดูที่เหมือนเดิมครับดูที่มือซ้าย
เห็นไหมฮะ
ไหนฮะไม่ค่อยชัด
หมายเลขหนึ่งอะ
อ๋อหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
อ๋ออ๋อนี่ชี้ชี้จุดใช่ไหมฮะ
นะคะ ตรงนี้เป็นจุดแตกหัก
อืม
ทำไมถึงมองว่าเป็นจุดแตกหัก
อืม
เพราะเสาย้าย
อ๋อตรงนี้ตัดแล้วตัดแล้วเสาย้าย
เสาย้ายในมือซ้ายหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย
อืม
และตรงนี้คุณเห็น victory ไหมไม่เห็นเลย
อ๋อ
การเงินก็ไม่ถือว่าดีเส้นจากอังคารต่ำวิ่งเข้าตัด
อืม ครับ
และตัดเส้นเสาจนขาดเราอ่านว่าย้ายที่อยู่ด้วยความเสียใจถาจะแปลตรงตัวก็ได้
อื้ม
เส้นตัดจากอังคารต่ำหมายถึงการเสียใจจากเพศตรงข้ามทำให้ย้ายที่อยู่
อ๋อ
แต่ปัญหาตัวนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะเวลานี้มันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว ถอยหลังกลับไป ห้าหก ปีมันก็มีมาแล้วถอยหลังจากตรงนี้กลับไปสามปีมันก็มามีอยู่แล้ว
อืม อืม
นะคะแล้วคนนี้บอกหนูไม่เอาหนูจะเลิกกับแฟนคนนี้และหนูจะไปมีคนใหม่
อืม
ก็ซวยอีกแล้วอีหนูเอ้ย
อืม
นะเจอคนนี้ซวยอีก ดีไม่ดีไปได้คนที่เขามีคู่อยู่แล้ว
อืม
นะคะพอหนีอ้าวเลิกคนนี้ไปอยู่กับคนนี้เลิกคนนี้ไปเจอคนนี้ก็โดนอีก
อื
นะคะ
มทำไมพระพรหมรังแกคนขนาดนี้ครับ
ชาติที่แล้วก็ไปทำของเขามา
เอาใจ ไม่มาชาติที่แล้วอีก
อ่านะคะ
อ้าว
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เส้นคู่ครองก็ขาดขาด
นะฮะ เออ
แต่นี้เส้นวาสนามาจากอังคารต่ำอย่ามองว่าเป็นสามีบางทีมีลูกมีเต้าด้วยกันไปได้พึ่งที่ลูกก็ได้
อืม คู่ครองก็จะดูที่มือซ้ายนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับคนเมื่อกี้นะฮะคนเมื่อกี้ก็จะเห็นพี่ว่าหยิบของคนเมื่อกี้ได้ไหมฮะ หลวงนิดหนึ่งอ่านะฮะนี่ฮะคนเมื่อกี้นี่ฮะจะเห็นเลยครับว่าพอเรามาเปรียบเทียบกันนะฮะเส้นคู่ครองคนนี้ทั้งยาวแล้วก็มีตัว วี ขึ้นตรงหัวด้วยนะฮะ
ค่ะ
ที่ตรงเนินอังคารต่ำนะฮะ
ค่ะนะคะ
ส่วนเส้นพลังของเส้นที่ตัดออกมาจาก อังคารต่ำแล้วก็ออกตัดแบบเฉียงๆนะฮะ
ตัดย้อนกลับเป็นตัว วี
กลายเป็นตัว วี ไปนะฮะอันนี้แต่อีกคนหนึ่งจะตัดตัวขวางเป็น
ค่ะนะคะ ตัดขวางเลย
ตัดขวางแล้วแถม นั่นนะฮะ
ตัดขวางเลย
จะตัดขวางออกมา
นะคะแล้วก็เสียใจตลอดคนนี้มือนี้ไม่ให้เขาไม่ให้มาในด้านความรักเขาให้มาในด้านการ
เออ
งาน
อ๋อ
การค้า
อื
เข้าใจนะฮะ
ม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบังเอิญมาดูกับพี่พัชนี
พี่ก็จะบอกแนวทางให้
บอกเลยเตือนไปเลย
ค่ะ แต่ถ้ารักเขาจริงๆ
ครับเออ
ก็ต้องไม่ต้องจดทะเบียน
อืม
แล้วคุณยอมไหมถ้าเขามีคู่แล้วแต่คุณต้องอยู่ในส่วนของคุณ
ต้องเตรียมใจไว้งั้นเถอะคือยังไงต้องได้ชอกช้ำแน่ แต่ถ้าเตรียมใจได้ก็อาจจะ เรียกว่าใจก็สำคัญใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ต้องทำใจให้ได้ถ้าคิดจะมี
เออ อ๋อ
ค่ะโอเคนะคะก็จบ เรื่องความรัก
อืม
เพียงเท่านี้โปรดติดตามตอนต่อไป
ครับ ถามนิดได้ไหม
ได้ค่ะ
แบบเปลี่ยนแบบกรีดอะไรให้มันดีขึ้นได้ได้ไหม
อ๋อถ้ากรีดได้อาจารย์พัชนีกรีดวีให้มันเต็มมือไปเลย
อืม
กรีดมันเต็มไปหมดเลย
ความรักไม่ดีเนี่ยใจแป้ว
กรีดกรีดหมด
ให้ให้ความรักดีขึ้น
คุณก็เก่งกว่าพระพรหมเนี่ย ฮะ คุณก็เก่งสินะคุณกรีดได้อะ
เออ เออคิดเอาเองแล้วกันนะฮะว่า
ก็ลองกรีดดู
ว่าคนที่มากรีดให้เรานะเก่งกว่าพระพรหมหรือเปล่า
อ่า
เออ
แล้วคนที่กรีดเรารวยไหม เออถ้าเขากรีดได้เขารวยไหมความรักเขาสมหวังไหม
เออ เออ
ตอนนี้กำลังจะมีการสมัครสสก็ลองไปกรีดแล้วกรีดให้เป็นนายกเลย
เออ
ได้ไหม
นะ
เออกรีดก็กรีดลอตเตอรี่เป็นนายกเลย
อืม
จะเอากี่
ความ
สิบล้านนะเขาให้อยู่แล้วไปกรีดสิ
อืม นะ
อืม โอเค
เอาคิดกันเองนะฮะ
แต่สิ่งที่ได้คืออะไรคือแผล
อืม <laughs> สิ่งที่ได้แน่นอน
<laughs> โอเคค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ